คำถามต่อมาถามว่า หัวหน้ากับลูกน้องแตกต่างกันอย่างไรอ่าโอเค คำตอบข้อนี้ ก็โอเคนะก็คือหัวหน้าต้องเก่งในเรื่องของการคิดมากกว่าลูกน้องไง เห็นไหมคำตอบง่ายไหมหัวหน้าต้องคิดเก่งกว่าลูกน้องนี่คือคำตอบทีนี้พอหัวหน้าคิดเก่งกว่าแล้วมันเป็นยังไงล่ะ หัวหน้าก็ต้อง สามารถทำเรื่องการวางแผนการสื่อสารการแก้ปัญหาต่างๆได้เก่งกว่าลูกน้อง ทีนี้ อีกข้อหนึ่งก็คือเมื่อคิดเก่งแล้วหัวหน้าต้องเอาความเก่งเนี้ยไปพัฒนาลูกน้องให้เก่งขึ้นมา เทียบเทียมกับหัวหน้าให้ได้หรือจะให้เก่งกว่าก็ได้นั่นคือสิ่งที่หัวหน้าจะต้องทำ ถ้าเมื่อไหร่ทำได้โอ้สุดยอดคุณก็จะเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องที่เก่งทั้งนั้นแต่สิ่งที่เป็นจริงก็คือว่าหัวหน้าส่วนใหญ่มักไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็คือจะเก่งอยู่คนเดียว ช่วยลูกน้องทำงานเต็มที่บางคนถึงขั้นทำงานแทนลูกน้องโอ้ ละเหี่ยใจลองดูนะครับเอาหลักคิดนี้ไปใช้หัวหน้าต้องเก่งกว่าลูกน้องในเรื่องการคิด คิดให้เยอะๆคิดทุกๆเรื่อง แล้วเอาเรื่องนี้ไปทำให้ลูกน้องคุณเก่ง <laughs> จบ